สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูสรุปบนกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็เรามาดูสรุปบนกันนะครับท่านผู้ชมงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ เรามาดูสูตรแรกเลยเด่นบนเดินดี 4 สูตรชนแล้วมาท่านผู้ชมครับ สูตรแรกนั้นเด่น 350 สูตร 2 6 7 9 สูตร 3 2 3 4 นะครับแล้วก็สูตร 4 เด่น 0 1 2 3 นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาต่อด้วยเด่นบนเดินดี 4 ตัว 4 สูตรเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะ สูตร 1 ชนสูตร 1 เด่น 6 7 8 9 สูตร 2 เด่น 6 7 8 9 ท่านผู้ชมทั้ง 2 สูตรนี้นะ ชนตัวเดียวกันเลย 6 7 8 9 เนี่ยสถิติของเขาเนี่ยท่านผู้ชมถ้าชน 4 ตัวนี่ต้องมาแน่ๆอย่างน้อย 1 ตัวนะท่านผู้ชมสถิติของ 2 สูตรนี้นะ ชน 4 ตัวเมื่อไหร่ต้องมาอย่างน้อย 1 ตัวนะท่านผู้ชมนะ เอาดับมาตัดนะท่านผู้ชมก็จะเหลือประมาณ 1-2 ตัวเท่านั้นเองนะ ทีนี้มาดูสูตร 3 เด่น 2 7 0 1 นะนี่ก็เป็นสูตรเก่านะเฮ้ยใช่ไหมท่านผู้ชม 2 7 0 1ไม่ใช่สูตรใหม่หมดนะท่านผู้ชมนะ2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่แต่ว่า2สูตรนี้เป็นสูตรเก่าท่านผู้ชมโทษทีนะครับ สูตร 3 สูตร 4 เป็นสูตรเก่าเรานะท่านผู้ชมเด่น 2 7 0 1 นะ สูตร 4 ก็ 5 6 7 9 นะครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง 8 สูตรนะท่านผู้ชมชนที่ 7 ถึง 5 สูตร ชน 7 ถึง 5 สูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 ชนตัวเดียวเท่านั้นก็คือ 7 ที่ 5 สูตรที่เหลือชน 6 กับ 9 นี่อย่างละ 4 สูตรท่านผู้ชม แต่ 6 นี่มันติดดับบนผมนะท่านผู้ชมนะ ดับขาดด้วยดับบนนะครับ ดับ 10 หน่วยด้วยแล้วก็ ดับบนนี่ก็แต่ว่าสูตรดับบนเนี่ย ผมไม่ได้เอามาลงนะท่านผู้ชมสูตรที่มันดับ ผมใช้อีกสูตรหนึ่งค่อนข้างที่จะมั่นใจเหมือนกันแต่ว่าก็ดับนะท่านผู้ชม 6 นะไม่เด่นเลยนะสำหรับสูตรผมนะครับ ทีนี้เรามาดูเด่นร้อยนะท่านผู้ชม <coughs> ร้อยบน 6 ตัวนะเป็นสูตรเดิมเรานะเดินดีมากนะครับหลักร้อยสูตรนี้ท่านผู้ชมนะ ร้อยบน 6 ตัว 7 8 9 0 1 2 10 บน 6 ตัว 0 1 2 3 4 6 หน่วยบน 6 ตัว 7 9 0 1 2 0 1 4 5 ทั้งหลัก 10 และก็หลักหน่วยเป็นสูตรใหม่ที่ผมเพิ่มให้นะครับ เหลือแค่หลักร้อยบนที่ยังเป็นสูตรเดิมอยู่เดินดีมากท่านผู้ชมหลักร้อยสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูหลัก ดับ 110หน่วยกันท่านผู้ชมดับร้อยบนนะครับ6สูตรนะท่านผู้ชม เด่น1 5 6 7นะ6นี้ดับถึง3สูตรไม่น่ามาแน่นอนแล้วท่านผู้ชม และที่เหลือผมก็เชื่อว่าน่าจะดับมาอยู่หมดท่านผู้ชม ดับ10บนนะครับท่านผู้ชม4สูตรเนี่ยผมจะใช้แค่ดับ5กับ8เท่านั้นส่วนอีก2สูตรที่ดับ0กับ2เนี่ยมันชนกับเด่นผมจะเลือกเด่นนะท่านผู้ชมนะ0กับ2ผมจะเลือกเป็นเด่นนะครับ ดับ10บนผมจะดับแค่5กับ8นะครับสำหรับ4สูตรนี้นะ ดับ10บนขั้นเทพผมดับ5 7 9งวดล่าสุดหลุดยังไม่เคยหลุดซ้ำในรอบ2ปีนะเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าดับเอาอยู่ท่านผู้ชมดับ10บนพิเศษดับ6กับ8งวดล่าสุดก็ดับเนี่ยครับที่ตัวแรกนะท่านผู้ชมก็คือ6เนี่ย เพราะฉะนั้นงวดนี้ผมเชื่อว่า6กับ8ก็ไม่น่ามาที่หลัก10นะครับ สรุป รวมดับ10บนดับ5 6 7 8 9ผมเชื่อว่าดับเอาอยู่ท่านผู้ชมนะ ดับหน่วยบน0 5 8 4 0นะท่านผู้ชมดับ5 2 0นะครับก็น่าจะดับเอาอยู่ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูดับบนกันท่านผู้ชมครับดับบนงวดนี้ดับ4กับ8นะแล้วก็มันมี6อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เอามาลงนะครับผู้ชมสูตรหลักนะ ก็ดับขาดเหมือนกันแต่ว่าผมจะใช้แค่2ตัวคือ4กับ8นะครับดับ10หน่วย1กับ6นะ ก็งวดที่ผ่านมาทั้ง2สูตรนี้ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับชนกับเด่นของท่านก็ให้เลือกเด่นนะครับสำหรับเลขดับนะ ทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดู เด่นร้อยบนคู่คี่กับ10บนคู่คี่และก็หน่วยบนคู่คี่ นะสำหรับหลักร้อยผมจะใช้แค่3สูตรนะท่านผู้ชมนะ มันเด่นที่คู่1สูตรแล้วก็คี่2สูตรแล้วก็ผมจะใช้ ร้อยงวดนี้เป็นเลขคี่นะท่านผู้ชมนะ จะใช้เป็นเลขคี่นะสำหรับหลักร้อยนะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชอบเลขคู่ก็เดี๋ยวดูถ้ามันเหลือเลขไหนก็ท่านผู้ชมก็ รวมหมดเลยก็ได้นะท่านผู้ชมแต่ผมจะใช้เฉพาะเลขคี่นะครับหลักร้อยงวดนี้นะ10บนคู่คี่4สูตรนะท่านผู้ชมคู่3สูตรแล้วก็คี่1สูตรผมจะเน้นที่เลขคู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะมีเลขคี่ผสมเข้ามาด้วยนะครับกันไว้นะ สำหรับหน่วยบน4สูตรนะท่านผู้ชมหน่วยบนคู่คี่4สูตรเนี่ยมันได้คู่2สูตรแล้วก็ได้คี่2สูตรก็ ตัดเหลือเท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าจะเป็นเลขคี่เลขคู่เพราะมันได้พอๆกันเลยท่านผู้ชมครึ่งต่อครึ่งนะ สำหรับหน่วยบน งวดนี้ท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งท่านผู้ชม10หน่วยบนคู่คี่งวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง10ทั้งหน่วยนะท่านผู้ชมเด่นคู่นะ60อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเข้าทั้ง10หน่วยเลยนะท่านผู้ชมเป็นสูตรเดิมของเรางวดนี้เด่น10หน่วยบนคู่คี่4ตัวเด่น5 7 9 3ผมว่างวดนี้เนี่ยน่าจะมีเลขคี่อย่างน้อย1ตัวไม่คี่คู่ก็คี่คี่ท่านผู้ชมนะมั่นใจสำหรับ10หน่วยงวดนี้นะครับ ทีนี้เรามาตัดกันเลยท่านผู้ชมนะ <coughs> เนี่ยครับ เรามาตัดกันเลยนะ110หน่วยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับ ดับบนนะท่านผู้ชมดับ4กับ8ผมตัดดับบนก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ4นะผมตัดก่อนเลยนะครับ4แล้วก็8ดับเอาดับบนมาตัดก่อนเลยนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูทีละหลักนะหลักร้อยบนท่านผู้ชมดับ1 5 6 7 1 5 6 7นะท่านผู้ชม1นะครับตัดเลยนะครับ1 5มีไหม5ไม่มี6มีไหม6ก็ไม่มี7 7ผมตัดเลยนะท่านผู้ชมที่จริง7ก็เด่นนะแต่ว่าเราก็เอาตามสูตรนะครับ7 7นะครับมันก็ชนกับเด่นนะท่านผู้ชมนะชนกับเด่นแต่ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเพราะว่าหลักหน่วยเราเนี่ยมันก็ยังมี7อยู่นะหลักร้อยผมจะตัดก่อนนะครับก็คือ1 5 6 7นะครับ1 5ไม่มี6ไม่มี7 8นี่ตัดดับบนไปแล้วนะ7นี้ถึงจะชนเด่นแต่ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันยังมี เด่น7อีกอยู่นะครับท่านผู้ชม หมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นจะเหลือเด่นอยู่9 0 2 9 0 2ท่านผู้ชมเหลือเด่นหลักร้อยอยู่902แต่ผมบอกแล้วไงว่า ผมจะใช้เลขคี่นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็คือเลข9ตัวเดียวเท่านั้นนะก็คือหลักร้อยงวดนี้นะท่านใดที่ชอบ0กับ2เป็นเลขคู่ก็ นำไปจับคู่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะตามสูตรเลยนะ ทีนี้เรามาดูหลัก10ท่านผู้ชม10นี่ดับ5 6 7 8 9 5 5ไม่มีนะท่านผู้ชม6 6 7มีไหม7ไม่มี8ไม่มี9ก็ไม่มีท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเหลือ0 1 2 3นะหลัก10เหลือ0 1 2 3นะ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยท่านผู้ชมหลักหน่วยนี่ เนี่ยครับหลักหน่วยนี่ดับ0 5 8หน่วยนี้ผมตัด0 5 8 8ไม่มีนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นหลักหน่วยเหลืออยู่7 9 1ท่านผู้ชมหลัก10กับหลักหน่วยนี้เรามาดูที่ ดับ10หน่วยนะท่านผู้ชมดับ10หน่วยผลงวดนี้ดับ1กับ6นะ เพราะฉะนั้นดับ1กับ6 10หน่วยดับ1กับ6ผมจะเอา10หน่วยมาตัดนะทีนี้ท่านผู้ชมครับ1 6ดับไปแล้วนะ สำหรับหน่วยก็1ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเหลือเลขเด่น10บนเหลืออยู่0 2 3 0 2 3ผมจะเอามาทั้ง3ตัวเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะเน้นที่0กับ2แต่ก็กันไว้ที่เลข3นะครับ สำหรับหลักหน่วยก็จะเหลืออยู่7กับ9แค่2ตัวนะทีนี้เรามาดูจับคู่กันเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ จับคู่นะท่านผู้ชมนะเด่นร้อยนี่9ตัวเดียวเท่านั้นนะมันมี0กับ2ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบ0กับ2นะก็ สามารถนำมาจับคู่ได้เลยนะแต่ว่าผมจะใช้แค่ เลขคี่หลักร้อยเท่านั้นท่านผู้ชม หลัก10นี่0 2 3ผมเอามาหมดเลยนะแต่จะเน้นที่0กับ2นะท่านผู้ชมนะ3นี่ก็เป็นตัวกันไปนะแต่ก็มีเด่นด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงบอกให้เด่นเลขคี่ด้วย หน่วยนี้7กับ9ท่านผู้ชม ทีนี้ก็เรามาจับคู่กันเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ จับคู่นะครับ07 09 07 09แล้วก็27 29 37 39ท่านผู้ชมทั้งหมด6ชุดนะท่านผู้ชมนะ10หน่วยนี่6ชุดตรงๆเลยนะท่านผู้ชมงวดนี้ ผมจะเน้นที่ตามหลักเลยก็คือดับ10หน่วยแบบตรงๆนะท่านผู้ชม เพราะผมมั่นใจว่าทั้งหลัก10หลักหน่วยน่าจะเอาอยู่ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมั่นใจว่า07 09 27 29 37 39ก็ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ แต่ถ้าท่านใดเพื่อความปลอดภัยแบบชัวร์ๆนะท่านผู้ชมท่านก็กลับได้นะ กลับได้นะครับ แต่ผมจะย้ำว่าตามของผมตามสูตรผมงวดนี้ปกติผมก็จะแบบ ให้กลับด้วยนะท่านผู้ชมแต่งวดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจก็ไม่ต้องกลับตรงๆเลยแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยสูงสุดท่านก็กลับด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมนะแล้วแต่ท่านนะครับอยู่ที่ท่านนะ ก็ผมเน้นให้นะครับผู้ชมนะที่ขีดเนี่ยครับระบายใส่สี เหลืองๆเนี่ยนะ07 27 29แล้วก็37ท่านผู้ชมผมเน้นให้4ชุดเลยนะงวดนี้นะ4ชุดนะท่านผู้ชมนะกันที่09กับ39นะกันไว้นะ เน้นๆเลยท่านผู้ชม07 27 29 37ตรงๆนะ ผมถึงให้4ชุดเพราะว่าไม่ต้องกลับไงท่านผู้ชมมันตรงๆเลยนะผมเลยให้4ชุดเลยนะ0 07 27 29แล้วก็37นะท่านผู้ชมทีนี้มา110หน่วยท่านผู้ชม10หน่วยจบไปแล้วมา110หน่วยก็เอา9มาใส่เลยท่านผู้ชม 907 909 927 929 937 และก็939ท่านผู้ชม6ชุดเช่นกันท่านผู้ชม110หน่วย ตรงๆเลยท่านผู้ชม ตรงๆเลยนะหรือถ้ามันไม่เยอะท่านคิดว่าเพื่อความปลอดภัยก็กลับได้โดยเฉพาะ3ตัวนี้ท่านผู้ชม ผมก็จะให้ตรงๆนี่แหละแต่ท่านใดที่คิดว่าเพื่อความปลอดภัยกลับก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับกลับได้นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เด่นเนี่ยผมให้ที่2ชุดเท่านั้นก็คือ907กับ927ท่านผู้ชม907กับ927เท่านั้นผมเน้นแค่2ชุดนี้2ชุดนี้นะท่านผู้ชมเลข3ตัวนะท่านผู้ชมนะ907กับ927เท่านั้นที่เหลือเป็นตัวกันหมดเลยท่านผู้ชม คือ909กับ929และก็939นี่ งวดล่าสุดมันออก606ท่านผู้ชมเป็นเลขหามนะท่านผู้ชม6หาม0อ่ะ ผมก็คิดว่าจากสถิติทั้ง2ปีเนี่ยเลขหามเมื่อมันออกแล้วมันจะไม่ออกเลขหามติดต่อกัน2งวดยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมนะ2ปีที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่า909 929แล้วก็939นี่ ไม่น่ามาท่านผู้ชมนะ3ตัวนี้ไม่น่ามา แต่ผมก็ไม่ตัดแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลือกก็เนื่องจากว่ามันน้อยชุดแต่ท่านผู้ชมผมให้ตรงๆด้วยแค่6ชุดเอง ท่านก็ใส่กันไว้เลยก็ได้ ส่วนตัวนี้ท่านผู้ชม937เนี่ย มันไปติดอยู่ที่ผมมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรตัวเลขในกลุ่มเดียวกันใน110หน่วยมันจะไม่มาเนี่ย3 9 3 7นี่เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือจะไม่มาใน110หน่วยในกลุ่มเดียวกันมันจะมาจับอีก กลุ่มหนึ่งท่านผู้ชมซึ่งก็มีอีกตัวเลขอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันจะไม่มาเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยให้กันไว้ตัวเนี้ย4ชุดเนี้ยไม่น่ามา4ชุดเนี้ย937 909 929และ939ไม่น่ามา ผมจะเน้นให้907กับ927แต่ตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้นะ ท่านอาจ จะกลับเป็น729อีกสักชุดหนึ่งก็ได้927แล้วก็729แค่นั้นนะท่านผู้ชมนะ ท่านอาจจะเพิ่มกลับก็ได้นะแต่ตามหลักตามสูตรของผมแล้วก็คือตรงๆเลยนะ ก็ถ้าท่านจะกลับก็กลับแค่729แต่7มันติดกับหลักร้อยใช่ไหมครับนี่แหละฮะก็แล้วแต่ท่านนะท่านผู้ชมก็ถ้ายึดตามผมก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมแต่ท่านใดที่จะจับปรับอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยดวงใครดวงมันนะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นสรุปบนงวดวันที่16กันยา2567ท่านผู้ชมครับ ก็ กลับมาที่10หน่วยท่านผู้ชม37ตอนแรกผมให้เป็นกันทำไมผมถึงให้เป็นเด่น37ท่านผู้ชมมาดูนี่นะ37นะ <coughs> ท่านผู้ชมดู37เนี่ยถ้า37เนี่ยท่านผู้ชมมาดูสูตรแรกนะครับ3เนี่ย สูตร1สูตร2ก็7สูตร3ก็3สูตร4ก็3ที่เหลือก็7ถ้า37เนี่ยก็สูตรทั้งหมดจะเข้าหมดเลยท่านผู้ชมถ้า37นะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่าง07นะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยนะ อย่าง07 27 29เนี่ยจะมีสูตรผิดอยู่1ถึง2สูตรแต่ถ้า37เนี่ย สูตรทั้ง8สูตรจะถูกหมดเลยท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็จะเน้นหลัก10ที่0ใช่ไหมกับ2ใช่ไหมท่านผู้ชมก็คือเป็นเลขคู่แต่อันนี้มันคี่ก็เป็นข้อยกเว้นนะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าสูตรทั้งหมดถูก8สูตรก็จะมีเนี่ยครับเข้าที่37เต็มๆเลยผมก็เลยให้เด่น07 27 29แล้วก็37อีกตัวหนึ่งนี่คือเหตุผลทำไมถึงให้เด่น37ทั้งๆที่เราเน้นที่หลัก10ที่เลขคู่นะแล้วก็มันตรงด้วยผมก็เลยให้เด่นถึง4ชุดท่านผู้ชมปกติก็จะให้แค่2ชุดแล้วก็กลับแต่นี่ตรงๆเลยไม่ต้องกลับให้ถึง4ชุดนะท่านผู้ชมนะนี่ก็ทั้งหมดสรุปบนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องสรุปเหมือนผมนะท่านผู้ชมนะนำหยิบ เอาสูตรบางสูตรที่เป็นประโยชน์กับท่านไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะท่านผู้ชมนะชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆโชคดีทุกท่านถูกยกช่องเหมือนงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับเจอกันงวดหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ